จะไปหาศิลปินทั้งทีต้องเป๊ะนะคะสาว ไม่อ่อมไม่อ่อม ไม่หน่อยไม่หน่อยมามาเริ่มเริ่มเริ่ม
มาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารวมไอเทมเด็ดในการไปคอนเสิร์ตกัน เราจะไปหาศิลปินของเราทั้งที่เนี่ย เราต้องไม่อ่อมไม่นอยนะคะสาวๆ ไอเทมเด็ดของเราจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
สิ่งแรกนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ สิ่งนี้นั่นก็คือยาดมค่ะ เพราะว่ายาดมเนี่ยจะช่วยให้เราสดชื่นนะคะตลอดทั้งวันไม่เป็นลมนะคะสาวๆไม่ว่าจะลงหลุมหรือว่าจะนั่งบน stand ต่อไปค่ะก็คือพัดลมอากาศนะคะเมืองไทยร้อนมากค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพัดลมเนี่ยไปเป่าหน่อยเพราะเราไม่ได้อยู่ในฮอลล์เนาะถ้าเราไปก่อนเวลาเราต้องเดินข้างนอกเพราะฉะนั้นก็หาที่หลบแดดดีๆแล้วก็หาพัดลมอันเล็กๆเนี่ยไปไว้เป่านะคะทุกคนต่อไปก็เป็นเอกสารค่ะเพราะว่าบางคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีการที่เราได้ใบใบคอนเสิร์ตมาก่อนใช่ไหมคะยังไม่ได้บัตรแข็งก็ไปแลกบัตรแข็งหน้างานอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมเตรียมไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ที่ต้องเอาไปด้วยเพราะว่าบางคอนเสิร์ตนะคะจะมีการจำหน่ายแอลกอฮอล์ค่ะ ก็ต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปให้เขาดูนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเงินสดค่ะเงินสดทำไมถึงต้องเตรียมเงินสดไปด้วยเพราะว่า ในคอนเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะคะทุกๆคนค่ะ ในการที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะไม่เสถียรขนาดนั้นเนาะเอาไปเผื่อไว้ดีกว่านะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น power bank เพราะว่าเราไปตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะเราก็ต้องอัปเดตการเคลื่อนไหวต่างๆ สิ่งต่อไปสิ่งนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ เพราะอะไร เพราะมันคือแท่งไฟค่ะทุกคนที่เราจะเอาไปโบกในคอนเสิร์ตนะคะไม่ว่าจะเป็นด้อมนี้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 หรือว่าด้อมนี้นะคะ เอาไปโบกเนี่ยให้แขนปวดกันไปเลยให้ปวดแขนกันไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นของจิปาถะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทิชชู่กระจกลูกอมอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเครื่องสำอางที่เพื่อนจะเอาไปเติมระหว่างวันก็ได้และสิ่งสุดท้ายค่ะ ก็คือการเดินทางนั่นเองนะคะทุกคนการเดินทางไปกลับเนี่ยใครที่เอารถส่วนตัวไปก็อยากจะให้เผื่อเวลานิดนึงเพราะว่าในคอนเนี่ยคนจะเยอะมากและรถจะติดมากๆนะคะใครที่ไม่ได้ใช้รถส่วนตัวก็อยากให้ดูรถดีๆนะคะว่าไปกลับเนี่ยต้องใช้รถสายไหนอะไรยังไง
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับไอเทมเด็ดที่ต้องเตรียมไปคอนเสิร์ตนะคะ หวังว่าการไปคอนของเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยจะไม่อ่อมและไม่นอยนะคะ เราไปสนุกกันในคอนเสิร์ตนะคะ ไปกันเลย